โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นะผมจะมาบอกวิธีการใช้ชิ้นส่วนที่ตัวของเรานั้นได้รวบรวมมา ซึ่งมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า อัน โดยชิ้นส่วนทั้ง ห้า อันนั้นตัวของเราจะสามารถได้จาก quest วิหารทรายร่วงหล่นดังน้ำตา หนึ่ง ชิ้น quest เนินทรายซึ่งกลบทับความอุดมสมบูรณ์ ต้นกลางจบรวมเป็น สาม ชิ้น เสร็จแล้วก็ quest เหยี่ยวนักล่า tadhla ซึ่งรวมๆจาก quest ทั้งหมดแล้วก็จะมี ห้า ชิ้นด้วยกัน ซึ่งวิธีการเคลียร์ quest เหล่านั้นและวิธีการได้รับ ตัวของคุณนั้นก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผมทำไว้ได้เลย ซึ่งก็สามารถเลือกดูได้ตรงคำอธิบายใน playlist เควสชื่อเสียงเมือง Sumeru ซึ่งก็เป็นว่าถ้ารวบรวมครบแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า โดยสถานที่ที่ตัวของเราจะไปใส่ชิ้นส่วนนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วเราก็จะเจอกับแท่นที่ใส่ชิ้นส่วนเลย ซึ่งตัวของเราก็ใส่ชิ้นส่วนทั้งห้าอันที่เรารวบรวมมา ซึ่งเมื่อตัวเราจัดวางครบเรียบร้อยแล้วนั้น ดูเหมือนว่ามันก็จะมีการสั่นไหวแปลกๆบางอย่างเหมือนกลไกกำลังทำงาน ซึ่งมันก็จะมีมอนปรากฏออกมาให้ตัวของเรากำจัด ซึ่งก็ละเลงไปสักหนึ่งที โดยหลังจากที่ตัวเราจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหมือนว่ากลไกบางอย่างก็จะทำงานขึ้นอีก ตัวของเราก็จะต้องไปสัมผัสกับมันเพื่อตรวจสอบ โดยตัวของมันนั้นก็จะพาเราว้าไปยังที่อื่น โดยเมื่อตัวของเราโผล่มาแล้วดูเหมือนว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือประตูวาร์ปซึ่งมันได้พาตัวของเราไปยังเมืองการูแบตเพื่อให้ตัวเรานั้นเข้าไปตรวจสอบ โดยตัวของเราก็เข้าไปตรวจสอบและจัดการกับ monster ซึ่งหลังจากที่ตัวเราจัดการกับ monster เสร็จตัวเราก็เก็บชิ้นส่วนความทรงจำของลิโลเปอร์ โดยเรื่องราวของลิโลเปอร์ในส่วนนี้นั้นผมได้ทำสรุปเอาไว้แล้ว ซึ่งก็จะอยู่ในคลิปฝันขจีชั่วนิรันดร์ซึ่งถ้าอยากรู้เรื่องราวก็ลองไปหาฟังดูซึ่งหลังจากที่ตัวของเราได้รับความทรงจำของลิโลเปอร์เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นการเสร็จและตัวของเราก็จะได้รับความสำเร็จมา โดยความสำเร็จในคลิปนี้ก็ยังไม่หมดนะ มันยังมีอีกเพราะคลิปคงไม่สั้นแค่นี้หรอก โดยหลังจากที่ตัวของเรารวบรวมชิ้นส่วนในตอนแรกเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะต้องไปรวบรวมกุญแจเจ็ดดอกเพื่อมาเปิดใช้งานในส่วนของตัวกลไก ที่ตัวของเรานั้นวางไว้ในตอนต้น มันจะมีพื้นที่ตรงบริเวณไหนบ้างนั้น ก็ตามมาดูกันเลยดีกว่า โดยในจุดแรกนั้นก็อยู่ตรงบริเวณนี้เลย ตรงบริเวณทางเข้าโบราณสถานเมืองกาลูแบตซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วดูเหมือนว่าเราจะพบกับตัวหมาก ซึ่งตัวเรานั้นก็ตามมันไปเพื่อเก็บมัน ซึ่งเมื่อตัวเราเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยในจุดต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้ ให้ตัวของคุณนั้นวาร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปแล้ววิ่งตามผมมาได้เลย ซึ่งเมื่อตัวเราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเราก็จะไปยังที่ต่อไป โดยต่อไปจุดที่สามก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งก็สามารถวาร์ปไปตรงบริเวณจุดวาร์ปใกล้ๆได้เลย โดยเมื่อตัวเราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปยังที่ต่อไป โดยที่จุดต่อไปจุดที่สี่นั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้ซึ่งมันจะอยู่ตรงบริเวณใต้ดินให้ตัวของเราว้าร์ปไปตรงบริเวณจุดวาร์ปจุดนี้แล้วก็วิ่งตามผมมาได้เลย ซึ่งเมื่อตัวเราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปยังที่ต่อไปกันได้เลย โดยจุดต่อไปจุดที่ห้านั้นจะอยู่ตรงบริเวณหมู่บ้านอารุซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วให้ตรงไปทางขวานิดหน่อยเราก็จะเจอเลย โดยเมื่อตัวเราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเราก็ไปที่ต่อไปกัน โดยต่อไปจุดที่หกนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้บริเวณโบราณสถานขนาดยักษ์ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงบริเวณทางเข้าโบราณสถานเลย ซึ่งเมื่อตัวเราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปยังที่ต่อไป ซึ่งจุดต่อไปจุดสุดท้ายนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้ซึ่งเมื่อตัวเราว้าไปถึงเราก็จะเจอเลย ซึ่งเมื่อตัวเราเก็บครบเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำชิ้นส่วนพวกนี้นั้นจะไปใส่ยังหมากที่ตัวของเราเคยวางไว้ ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วก็ใส่หมากทุกอันได้เลย เออส่วนที่ใส่หมากสุดท้ายมันอยู่ด้านบนนี้นะตอนแรกผมก็หาไม่เจอหรอก ซึ่งเมื่อตัวของเราใส่หมากครบเรียบร้อยแล้วตัวของเราก็ได้รับความสำเร็จมาพร้อมกับกล่องเบิ่มๆอีกเจ็ดกล่องซึ่งการใส่อุปกรณ์ไปในตัวหมากนั้นมันจะเป็นการกำหนดจุดวาร์ปตัวเราจะสามารถวาร์ปไปจุดที่กำหนดได้ซึ่งก็สะดวกละมั้งอะนะคงจะเป็นอุปกรณ์วาร์ปของคนสมัยก่อนแหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการตามหาชิ้นส่วนโบราณเพื่อเป็นการเปิดใช้ตัวหมากให้สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นละมั้งนะซึ่งในส่วนนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญตัวของเรามาเอาความสำเร็จลับต่างหากล่ะซึ่งก็ได้มาทั้งสองอันแน่หวังว่าทุกคนนั้นจะไปตามเก็บกันซึ่งในวันนี้ตัวของผมนั้นหวังว่าทุกคนจะได้รับความสำเร็จกันไปทั่วหน้าถ้าหากไม่ได้หรือสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ตัวผมนั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ลองรอติดตามดูเอาเป็นว่าวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายจ้า